คลิปนี้เรามาดูวิธีการลบเพื่อนในไลน์กันนะครับ เพื่อนในไลน์ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ติดต่อกันแล้ว หรือว่าจะเป็นเพื่อนที่ชอบส่งข้อความสแปม ข้อความโฆษณามาให้เราบ่อยๆนะครับ และเราอยากจะลบเพื่อนก็สามารถใช้วิธีนี้ไปลบได้เลยสำหรับวิธีการนะครับ เมื่อเราอยู่ที่แอป Line แล้วให้เพื่อนๆนะครับมากดหน้าหลักตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับในส่วนของรายชื่อเพื่อนให้เรากดไปที่เพื่อนตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกเพื่อนที่เราต้องการจะลบนะครับจากตัวอย่างเป็นเพื่อนคนนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราอยากจะลบนะครับ ก็ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่คนที่เราต้องการจะลบเพื่อนนะครับ จิ้มค้างไว้เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดลบตรงนี้เลย จากนั้นไลน์ก็จะถามว่าเราต้องการเลิกเป็นเพื่อนกับคนนี้จริงหรือไม่นะครับ ก็ให้เรากดลบเพื่อยืนยันการลบเลย แค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการลบเพื่อนในไลน์ก็เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปลบเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับ และถ้าในแชทนะครับเพื่อนๆไม่อยากให้แชทลบ เราก็สามารถลบข้อความที่อดีตเพื่อนคนนั้นส่งมาให้เราได้นะครับ โดยการกดจิ้มค้างไว้ไปที่ข้อความนั้นนะครับ จากนั้นกดลบข้อความตรงนี้เลย และกดตกลงเพื่อยืนยันการลบข้อความนะครับ แค่นี้เราก็จะลบข้อความกับลบเพื่อนไปแล้วเนาะ ก็เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปลบเพื่อนในไลน์ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ